กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพ ท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติทุกท่าน กับผมนายหรั่งธุรพล สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขตสามอุดรธานีพรรคไทยสร้างไทยครับ ขออภิปรายร่างพระราชบัญญัติงบประมาณประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งมีจำนวนทั้งสิ้น สามล้านเจ็ดแสนแปดหมื่น ล้านบาท ในภาพรวมนะครับพรรคไทยสร้างไทยเห็นว่าการจัดทำงบประมาณในครั้งนี้ ยังมีประเด็นขาดขาดเกินเกิน อย่างที่ท่านถากรตันทสิทธิ์ สสบัญชีรายชื่อ ได้พรรคไทยสร้างไทยได้แถลงไว้ตั้งแต่วันแรกนะครับกับผมต้องขอโทษที่เอ่ยนามนะครับ พรรคไทยสร้างไทยเห็นว่าควรจะ ปรับงบประมาณปี สองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ด ในชั้นกรรมาธิการเพื่อให้เกิดความสมดุล และเป็นไปอย่างยั่งยืน ระหว่างการพัฒนาประเทศ ในทางวัตถุกับการพัฒนาด้านคุณภาพชีวิตของคนไทย เพราะหากรัฐบาลยัง ให้น้ำหนักกับการสร้างความเจริญทางวัตถุมากกว่าการส่งเสริมในด้านการศึกษาเพื่อให้เด็ก เยาวชนมีทักษะความรู้ความสามารถกับผมเชื่อว่าทิศทางในอนาคตของประเทศไทยจะดำดิ่งลงต่ำกว่าประเทศเพื่อนบ้าน ยิ่งกว่า ที่ปรากฏ เป็นข่าวในปัจจุบันนะครับ นั่นก็คือทักษะเด็กไทยในด้านคณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ และการอ่าน มีคะแนนต่ำที่สุด ในรอบ ยี่สิบ ปี ต่ำกว่าสิงคโปร์ เวียดนาม และมาเลเซีย กับผมเห็นว่าเป็นเพราะการจัดวางวางงบประมาณของประเทศ ที่มุ่งเน้นสร้างวัตถุ มากกว่าการสร้างสรรค์ สรรสร้างคนคนไทยให้มีคุณภาพมีความสามารถ ในการแข่งขัน งบประมาณของปีงบ งบประมาณของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นเช่นกับ งบประมาณปีก่อนๆครับขณะเดียวกันกับผมยัง เห็นช่องโหว่หรือจุดอ่อนที่ขับเคลื่อนประเทศไม่เป็นไปตาม ตามเป้าหมายที่ท่าน เศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีได้แถลงต่อรัฐสภา ช่องโหว่หรือจุดบอด ดังกล่าวนั้นก็คือการจัดงบประมาณเพื่อให้ประเทศ มุ่งสู่ ความ สังคมเทคโนโลยี ดิจิตัล ซึ่งจะต้องใช้กลไก ของสำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียง การกิจการโทรทัศน์ และกิจการคมนาคมหรือกสทช.เป็นตัวขับเคลื่อน กับผมขอ ให้ขึ้นสไลด์ด้วยครับ มาเปิดให้ที่ประชุมสภาแห่งนี้เพื่อให้เห็นว่า แผนพัฒนาเศรษฐกิจเพื่อสู่ความเป็นเลิศเป็นสังคมดิจิตอลนะครับที่รัฐบาลชุดนี้ กำหนดไว้ ในงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีความเกี่ยวเนื่องกับกสทช.อย่างไรบ้าง ท่านประธานครับ วันนี้กสทช.เป็นหน่วยงานที่เกิดปัญหาแตกแยก ภายในอย่างรุนแรง บอร์ดซึ่งเป็นผู้กำหนดทิศทางขององค์กร แบ่งเป็นฝักเป็นฝ่าย ต่างเปิดศึกฟ้องร้องกัน จนขึ้นลงขึ้นศาลก็ยังไม่รู้ว่าจุดจุดจบจะอยู่ตรงไหนไม่รู้จะติดคุกติดตารางกันหรือไม่ ตลอดระยะเวลาหนึ่งปีเก้าเดือนปรากฏว่าบอร์ดกสทช.ไม่สามารถผลักดันนโยบายใดๆ เป็นไปตามเป็นไป ที่เป็นที่ประจักษ์ตาของประชาชนได้นะครับขอถามท่านประธานว่าเมื่อกสทช.เป็นเครื่องยนต์กลไกขับเคลื่อนประเทศพังภาพ การพัฒนาเศรษฐกิจการพัฒนาประเทศจะพุ่งไปข้างหน้าได้อย่างไรครับ ผมเชื่อว่าปัญหาที่เกิดขึ้นไม่ใช่เป็นปัญหาของรัฐบาลแต่ต้องมาแก้ไข ผมขอเสนอทางออกและแก้ไขปัญหาความขัดแย้งของกสทช.โดย ใช้ เงื่อนปมของกฎหมายดังนี้นะครับ หนึ่ง ตามพระราชบัญญัติขององค์กร สรร จัดสรรคลื่นความถี่นะครับมาตราเจ็ดสิบสี่กำหนดไว้ว่ากสทช.ต้องดำเนินการให้สอดคล้องกับนโยบายของคณะรัฐมนตรีที่แถลงไว้ต่อ รัฐสภา และต้องสอดคล้องกับนโยบาย และแผน ระดับชาติว่าด้วยการพัฒนาดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม สองมาตราห้านะครับกำหนดว่าให้นายกรัฐมนตรีรักษาการตามพระราชบัญญัตินี้กับผมขอฝาก ท่านประธานเรียนท่านนายกรัฐมนตรีช่วยพิจารณาให้เป็นวาระเร่งด่วนด้วยขอขอบคุณครับ
ครับ